สวัสดีครับ ผม Jack Hangman กับวง Monster นะครับผม วันนี้ไม่ได้ไปเล่นกีตาร์ดูนะครับผมก็ไม่มีกีตาร์มาวันนี้ทำรีวิวอาหารอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมเชื่อว่าทุกบ้านเคยกินกันนะครับ เป็นเมนูที่ถูกที่สุดของร้านเนื้อแท้นะครับผม
เนื้อแท้เนื้อแท้
ว่าหน้าตาของอาหารที่ผมจะรีวิวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาค่อยๆมาดูด้วยกันพร้อมกันเลยครับ ใครรู้บ้างครับว่าเมนูที่ถูกที่สุดของร้านเนื้อแท้มันคือเมนูอะไร
เนื้อแท้เนื้อแท้
เมนูที่ถูกที่สุดของร้านเนื้อแท้นะครับผม นั่นก็คือข้าวหมกมันดี้นะครับผม ผมก็อยากรู้เหมือนกันมันมันเป็นยังไงนะครับอ่าหน้าตาเป็นยังไงรสชาติอร่อยไหม ก็มันเหมาะกับสถานการณ์โควิดมากนะครับ ช่วงนี้ที่เราแบบว่าอยู่บ้านกันนะครับอ่ามันนี่เราก็น้อยมากช่วงนี้นะฮะเราก็ต้องสั่งเมนูที่มันถูกที่สุดมาลองชิมกันดูนะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิดก็ทุกคนก็คือไม่สามารถไปนั่งกินที่ร้านได้นะครับ ก็ต้องมานั่งทานที่บ้าน หรือว่าสั่ง Delivery เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถไปออกไปซื้อตามห้างอะไรกินได้เลย ก็คือเราก็ลองสั่ง Delivery มานะครับ ก็จะรีวิวแบบว่าตั้งแต่เปิดออกมาเลยไหมสองเมนูนะครับที่วันนี้ผมจะมารีวิว ก็ถ้าเป็นเป็นเมนูแพงๆมากคนเขารีวิวกันหมดแล้วครับอ่าใช่ไหมฮะพวกเนื้อที่มันแพงๆพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะมารีวิวเมนูที่มันถูกที่สุดของร้านเนื้อแท้
เนื้อแท้เนื้อแท้จำได้แล้ว
น่าจะเป็นเมนูที่ง่ายๆที่ราคาไม่แพงมากที่เราทุกคนนักดนตรีหรือว่าทุกคนสามารถสั่งมาทานที่บ้านได้ เพราะว่ามันราคาไม่ไม่ได้แพงมาก ตอนนี้ก็เห็นในเว็บไซต์ของร้านเนื้อแท้นะครับ ก็ค่าส่งในกรุงเทพนะครับ ถ้าไม่เกิน สิบห้า กิโลแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นก็ถ้าดูรีวิวจากผมแล้วก็ลองไปสั่งมาทานดูนะครับว่าร้านเนื้อแท้ของพี่โตจะเป็นยังไงมั่งกะเพราเนื้อแท้ แล้วก็ข้าวหมกมันดี้ที่ผมจะลองรีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงมั่ง มันจะอร่อยแค่ไหน หน้าตาเป็นยังไง ส่ง Delivery มาแล้วมันน่ากินไหมนะครับ ก็ลองมารับชมกันเลยนะครับผม
เนื้อแท้เนื้อแท้
อ่ามาถึงแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวลองมานั่งแกะพร้อมกันแล้วก็นั่งลองชิมพร้อมกันเลยนะครับ มาดูหน้าตาแล้วก็รสชาติของสองเมนูที่ผมจะรีวิวในวันนี้ครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับอ่าครับผมเราลองมาแกะพร้อมๆกันเลยนะครับอืมสัมผัสแรกกันครับที่เปิดถุงออกมาก็คือมันจะมีกลิ่น herb นะครับผมของเนื้อเราจะได้กลิ่นเนื้อเลยครับ ถ้าคนที่ชอบกินเนื้อก็น่าจะแบบว่าชอบมากครับมันจะมีกลิ่นออกมาเลยจากถุงนะนี่นะครับผมข้าวหมกมันดี้นะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งเป็นกะเพรานะครับผมอ่านี่ก็แพ็คมาซะอย่างดีเลยครับแพ็คมาดูน่าทานครับลองมาแกะดูเลยนะครับผมว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับลองมาดูข้างในนะครับนี่ครับผมอ่ากะเพราเนื้อครับผมก็ดูเปิดเปิดมานี่หอมเลยครับกลิ่นเนื้อนี่จะได้กลิ่นหอมออกมาเลยนะครับผมยังเดี๋ยวลองชิมกันดูนะครับด้านนี้เป็นข้าวหมกมันดี้นะครับมาเปิดดู หน้าตาน่าทานมากครับ ผมสายข้าวหมกผมสายเนื้ออยู่แล้วครับก็คงน่าจะชอบนะแบบนี้ หอมมากครับกลิ่นคือจะได้กลิ่นเขาเรียกว่าอะไรครับเครื่องเทศเครื่องแกงของของทางอิสลามนะฮะ หอมมากครับอันนี้คือชอบชอบกลิ่นมาก ส่วนกะเพราเนื้อก็หอมครับกลิ่นเนื้อคือจะเตะจมูกเข้ามาเลยครับอันนี้ครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ได้เนื้อเยอะมากครับ นี่ถ้า กินที่ ร้านนี้คงจะ อร่อยน่าดูนะครับนี่ฮะ ไม่น้อยนะครับผมปริมาณนี่คือว่าโอ้โห ผมดูแล้วจากข้าวข้าวนี่คือน่าถ้าถ้าเป็นสั่งแบบว่าตามร้านนี่ก็คงจะได้สักสองสองชุดนะครับถ้าเป็นแบบร้านที่ผมเคยไปนั่งกินที่เวลาเราไปทัวร์คอนเสิร์ตนะฮะมันจะมีข้าวกล่องเนี้ย เขาจะมาแค่นี้ฮะมาอย่างครึ่งนี่ก็คือเหมือนประมาณได้ได้สอง สองกล่องครับผมถ้าเทียบตอนนี้ดูจากปริมาณก่อนนะครับ ครับผม ข้าวก็ เป็นข้าวหอมมะลินะครับ แต่ว่าปริมาณ เนื้อที่ได้มานี่คือว่าโอเคเลยครับเนี่ย คือได้เยอะมากฮะ ที่เห็นนะครับ อ่าแล้วทีนี้มาดูข้าวหมกมันดี้นะครับ ชอบกลิ่นมากนะฮะกลิ่นกระเทียมเจียวนี่หอมมากน่ากินมากครับข้าวมันจะเป็นเม็ดยาวๆนะครับเนี่ยลองดูว่าเป็นเม็ดยาวๆเหมือนข้าวอินเดียอะไรเงี้ยฮะ ข้าวทางมันจะไม่ใช่ข้าวหอมมะลิเป็นข้าวแบบว่าเม็ดมันยาวๆครับเนี่ยครับลองดู กลิ่นนี้ได้มากครับ อ่า กินในกล่องเลยนะครับผมไม่ต้องอะไรเลย เดี๋ยวลองชิมดูก่อน อ่าลองชิมกะเพราเปล่าดูก่อนครับ สัมผัสแรกที่กินนะครับก็ เนื้อไม่ไม่เหนียวนะครับ นุ่มมากแล้วก็มันจะมีกลิ่นหอมของเนื้อ คือถ้าถ้าคนชอบกินเนื้อจะรู้นะครับว่าแบบว่ากลิ่นเนื้อเป็นยังไงนะครับผมนี่สายเนื้อฮะก็จะรู้ว่า ถ้ากลิ่นเนื้อมานี่เราเรารู้แล้วเนื้ออร่อยแต่ถ้ากินเนื้อบางร้านนี่จะไม่มีกลิ่นอะไรเลย นะครับคือจะแบบว่า มันเหมือนกินหมูครับถ้าคนกินเนื้อจะรู้สึกว่าเออมันจะมีกลิ่นเนื้อแล้วก็หอมครับคืออีกสัมผัสหนึ่งก็คือมันจะหอมกระทะครับ เราจะได้กลิ่นเอ่อ กลิ่นเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นแบบว่ากลิ่นกระทะที่มันเวลาไฟร้อนๆของของคนจีนเวลาเขาผัดครับเหมือนกระทะไม่ไหม้ฮะ อร่อยมากครับลองชิมดูเดี๋ยวลองชิมอีกทีนะขอชิมอีกคำอืม ไม่เหนียวครับคือว่า คือเรากินเนื้อสายเนื้อจะรู้เลยครับว่ากะเพราเนื้อธรรมดากับกะเพราเนื้อเนี่ยมันมันพิเศษยังไง สมราคาครับผมถือว่า แล้วก็ คือผัดมาเนี่ยครับ มันจะแห้งๆครับถ้าผมเคยกินกะเพราบางร้านตามร้านตามสั่งธรรมดาเนี่ยมันจะแบบ มันมันน้ำมาเยอะครับอันนี้คือผัดแห้งๆครับมีกลิ่นกระทะหอมมากเดี๋ยวลองชิมกับข้าวดูครับ อืม กินกับข้าวก็โอเคครับรสชาติ คือ รสชาติจะไม่เผ็ดมากนะครับที่ของที่ร้านเนื้อแท้นี้ ถือว่า ถ้าคนที่ไม่ทานเผ็ดมากก็จะทานได้ด้วย อย่างผมนี่ก็ไม่ค่อยกินเผ็ดมากครับก็กินได้แล้วก็ แห้งครับเนี่ยไม่มีน้ำมันเลยฮะรู้สึกว่าจะไม่มีน้ำไม่มีอะไรแห้งๆคือคนที่ชอบกินกะเพราจะรู้ว่า ผัดแห้งๆเนี่ยอร่อยที่สุดครับ อ่าเดี๋ยวลองมาชิม ข้าวหมกมันดี้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองชิมดูนะครับ ชอบกลิ่นมันมากเลยครับกลิ่นมันจะมี herb ของ เอ่อพวกสมุนไพรพวกอะไรเงี้ย อืม recommend ครับต้องลองครับอันนี้ผมแนะนำเลยครับ คำเดียวคำแรกรู้สึกเลย ถ้าคุณเคยกินข้าวหมกไก่หรือข้าวหมกไก่ทั่วไปนะฮะอันนี้ ลืมไปเลยครับคนละรสชาติ จริงๆครับมันจะมีหรือว่าผมได้กิน กินกับกระเทียมเนี่ยครับหอมหอมเจียวเนี่ย หอมมากครับขอลองชิมอีกคำนะ อืม มีรสชาติเลยครับ แล้วไม่มันด้วย โอ้อันนี้ชอบมากครับอันนี้คือ recommend เลย นี่ครับอันนี้คือจะเป็นเมนูที่ถูกที่สุดของร้านพี่โตนะครับ อันนี้ราคาแค่สี่สิบห้าบาทเองโอ้อันนี้กินเปล่าๆก็อร่อยนะครับที่ผมกินนะ อันนี้ work มากเลยครับนี่เป็นน่าจะเป็นเมนูที่มาใหม่ๆของของร้านแกนะ เฮ้ยอันนี้อร่อยครับ ต้องลองลองสั่งนะครับสี่สิบห้าบาทเอง ข้าวหมกมันดี้ครับนะไม่มันด้วยฮะไม่เลี่ยนเนี่ยฮะมันจะแห้งๆแต่ว่ามันจะมีรสชาติของมันมาเลยครับเหมือนเขาทำเขาหุงแล้วเขาผัดของเขามานะครับ เฮ้ยอร่อยครับอันนี้เดี๋ยวผมลองชิมกับกะเพรานะครับ อ่าลอง กินกับข้าวหมกมันดี้ดูบ้างจะเป็นยังไงนะครับ อืม อร่อยครับ ยิ่งกินกับกะเพราก็อร่อยครับ พูดได้ว่าอันนี้ ลองต้องลองครับ ข้าวหมกมันดี้นี่ผมว่าต้องลองถ้าคนชอบกินพวกข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อข้าวหมกครับแปลกผมนี่เป็นรสชาติที่ผมเคยกินครั้งแรกครับ ผมไม่เคยกินรสชาติแบบนี้มาก่อนเพราะผมเคยกินแต่ข้าวหมก ของทางใต้ของอะไรเนี้ยมันจะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รสชาติแบบนี้นะฮะ เออนี่เป็นรสชาติที่แปลกมากครับที่ผมเคยกินไม่เคยกินมาก่อนอร่อยครับอร่อย recommend ครับ ลองชิมกับกะเพราทีนึง อือหือ ชอบอ่ะชอบมันมากไม่ต้องปรุงเลยครับนี่ผม เอามาไม่ต้องปรุงอะไรเลย ถือว่า work มาก เนี่ยครับสองเมนูนี้ที่ผมรีวิว ก็เป็นเมนูของร้านแกที่ถูกที่สุดแล้วสี่สิบห้าบาทฮะอร่อยด้วยกินเปล่าๆก็ได้ครับ แล้วก็กะเพราเป็นเมนูง่ายๆฮะ นี่ครับ ขออนุญาตไปกินให้หมดก่อนนะครับ ก็ ใครสนใจก็ลองสั่งมากินแบบผมดูนะครับ นี่คือง่ายๆเลยฮะไม่แพงครับ เก้าสิบเก้า บาทกับ สี่สิบห้า บาท ก็ตกไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ได้ทั้งสองเมนูกินได้สองมื้อนะฮะจริงๆแล้ว อร่อยมากครับ ครับผมก็ลองครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินให้หมดก่อนแล้วก็ ลองสั่งกินกันดูนะครับผม
เนื้อแท้เนื้อแท้จำได้แล้ว
อ่าครับก็รับชมไปแล้วนะครับว่าข้าวหมกมันดี้กับกะเพรา เนื้อบดที่ร้านพี่โตนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ลองสั่งมาดูกินได้ครับผมข้าวหมกมันดี้นะครับก็อยู่ที่ราคา สี่สิบห้า บาทนะครับส่วนกะเพราเนื้อแท้ก็อยู่ที่ราคา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับก็ลอง สั่งมาลองชิมกันดูนะครับถ้าใครดูรีวิวจากผมแล้วก็อยากลองชิมอยากลองบ้างนะครับก็ตอนนี้ก็ Delivery อย่างเดียวครับ ครับผมก็ลองสั่งมาลองชิมกันดูแล้วก็มาบอกกันบ้างนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องของผมนะครับช่อง Jack Hangman นะครับผม ใน YouTube Channel YouTube นี่ครับก็ติดตามกันได้ครับผมก็จะลงคลิปเรื่อยๆครับถ้าไม่ได้เล่นกีตาร์ก็อาจจะหาอะไรมา ให้เพื่อนๆได้ลองดูกันนะครับผมก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับเมนูต่อไปจะมารีวิวอะไรครับก็ รอติดตามกันในช่อง Jack Hangman นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ